เห็นความเมตตาพระอาจารย์ไหมคะ นี่กี่โมงแล้ว
6:25ครับ
ยังเดินตรวจอาคารพ่ออยู่เลย ส่วนเรานั้น ตามสิคะ อาจารย์คะ
อืม
เย็นมากแล้วอาจารย์ยังเดินตรวจอยู่เลยเป็นไงคะ
อืม ก็ดีก้าวหน้าไปเรื่อย
เรียบร้อยนะคะทีเนี้ย
ๆอืม แข็งแรงดี ก็น่าจะใกล้ละ ค่อยๆไป
ชั้นสองวางแผ่นพื้นแล้วนะ
อ่าฮะชั้นสองก็วางแผ่นพื้นแล้วเทเสาแล้ววันนี้
ค่ะ
มีเครนมาแล้วก็เทเสาเสร็จ
ค่ะ
เสาข้างบน
เดี๋ยวพระอาจารย์
อืม
ม
เออเดี๋ยวไปีดูกระเบื้องนิดหนึ่งนี่ก็ดูคร่าว
ค่ะ ค่ะนี่ถ้าเกิดว่า เขากำลังเทบันไดใช่ไหมคะ
ๆอืมอืม
เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นไปดูชั้นสองตอนนี้ดูชั้นหนึ่งก่อน
อืมอืม ใช่ใช่นี่ดูยังใหม่ๆอยู่
ค่ะ ดูกระเบื้องกัน
อืม
ไม่ต้องมีฝ้ามีอะไรนี่ก็อยู่ได้นะคะเนี่ยเนียบ
เออ ใช่อยู่ได้แล้วเนี่ยแค่นี้
เรียบร้อยมากเลย
อืม พื้นถึงท้องคาน4 เมตร แต่ข้างบนรู้สึกจะ4 เมตรครึ่ง
ที่เขาต่อ
ปูใหม่แล้วยังไม่มี